มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุฤดูร้อนที่บุรีรัมย์ เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ มีรายงานว่าได้เกิดพายุฝนตกลงมาอย่างหนัก พร้อมลมกระโชกแรงหลายพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ส่งผลทำให้เกิดผลกระทบในหลายๆด้าน โดยหลังจากเกิดเหตุนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งลงพื้นที่สำรวจ และให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ โดยบริเวณที่กิโลเมตรที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ถนนสายบุรีรัมย์ นางรอง บ้านหนองโคลน ตำบลสแกโพรง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เสาไฟฟ้าแรงสูงเป็นเสาขนาด สิบสี่ เมตร จำนวน หก ต้น และเสาไฟฟ้าส่องสว่างอีกกว่า สิบ ต้น ที่ตั้งเรียงรายตั้งแต่หน้าทางเข้าบ้านหนองโคลน ตำบลสแกโพรง ทางฝั่งขาออกเมืองบุรีรัมย์ หักโค่นล้มเป็นทางยาว เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยสว่าง จรรยาธรรมสถานบุรีรัมย์ ต้องมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาเส้นทางดังกล่าวค่ะ ทางนี้นะคะส่งผลกระทบให้กระแสไฟฟ้าดับไปทั่วหลายพื้นที่ของอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็นางรอง ได้เข้าไปแก้ไขเพื่อจ่ายระบบไฟฟ้าให้กลับมาตามปกติในบางจุดได้แล้วค่ะ ส่วนที่ยังจ่ายไม่ได้ก็เร่งซ่อมแซมอย่างเร่งด่วนนะคะ นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากพายุที่พัดถล่ม บ้านเรือนเสียหาย ต้นไม้หักโค่น และต้นไม้ที่ล้มขวางถนนหลายจุด และยังมีอีกหลายอำเภอที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนพัดในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เร่งสำรวจแล้วก็ให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เนื่องจากจะมืดแล้วและต้องทำงานแข่งกับเวลา เพราะว่าในพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ